สวัสดีท่าน FC ท่านลูกค้าใจดีค่ะสำหรับ EP 57-67 ในวันนี้นะคะ ช่างอรัญถ้าจะอู้งาน แต่ว่าก็คงเป็นเวลาเลิกงานของช่างอรัญแล้วนะคะ ดูลีลาช่างอรัญเลิกงานแล้วเหรอคะ
เลิกงานแล้ว
EP 57-67 ค่ะ ทำอะไรคะเนี่ย
สวัสดีครับ มะม่วงกินไหม มีดปอกมะม่วง
เวอร์แล้วช่างอรัญเสียหายหมดเลย
โอ้โหนี่แหละไว้สำหรับปอกผลไม้ นี่
หรูจังอะ
นี่
มันจะหรูอะไรขนาดนี้เสียดายจังเลย
มีดปอกผลไม้
โอ้โห
ท่านไหนสนใจ
ขายใช่ไหมคะ
F มาเลย <laughs> F มาเลย
เอฟมาเลย โอเค
F มาเลย
เหล็กอะไรคะเนี่ย
นี่ N695 นะครับ
N695 ค่ะ ด้ามเขากวาง
N695 ด้ามเขากวางนะครับ
ค่ะ เล่มนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
เล่มนี้จะอยู่ที่ 1,850 บาท 1,850 บาท
ค่ะทรงโบวี่เนาะใช่ไหม
เป็นทรงโบวี่
ค่ะสวยมาก ใบยาวเท่าไหร่คะเนี่ย คาดว่า
คาดว่า <laughs>
เนี่ยมัวแต่กินมะม่วงเนี่ยปอกมะม่วงเนี่ยวัดก็ไม่วัดทำอะไรก็ไม่ทำอะไร
ก็ คนมันหิว คนมันหิว
เอาวางมะม่วงก่อนเถอะค่ะไปล้างมือให้เรียบร้อยสต็อปไว้ก่อน มาล้างมือมาแล้วเช็ดมือให้แห้งหรือยังคะ ดิฉันคิดว่าเช็ดเสื้อแล้วดูรอย
เช็ดแล้ว
เห็นชัดมากเลยนะช่างรัน
เช็ดแล้ว อ้าวอันนี้
มา
ไม่ได้เช็ด
อ่ะ
อ่ะเอาใหม่
วัดไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาด ไม่เป็นสนิม
ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งวัดดิฉันขอดูร่องรอยการปอกมะม่วงก่อน มะม่วงก็ไม่ดำ
ถ้าเหล็กพวกนี้ ปอกผลไม้ไม่มีดำนะฮะแต่ถ้าเป็นเหล็กธรรมดา
ปอกผลไม้จะดำ
ปอกผลไม้จะดำปอกแอปเปิลเนี่ยปอก พวกผลไม้อ่ะจะดำ
ค่ะ
ผิวผลไม้จะดำ
ค่ะ
นะฮะถ้าเป็นเหล็ก
เล่มนี้ 1850 อ่ะ
พวกนี้จะไม่ดำ ครับ เล่มนี้1850นะครับ
ใบยาว
ใบจะยาวอยู่ที่ 4.2
ค่ะใบกว้าง
ใบกว้าง
ค่ะ
1.1.3 นะครับ
ด้ามค่ะ
ด้าม 4.5
ลืมวัดสันค่ะช่างอรัญ
สัน 3 มิล
ค่ะ
ตัวนี้ 3.3 มิลนะครับ
โอเค ค่ะ
พร้อมฝักนะฮะ
อย่าไปเสียบเข้าไปนะคะ
ยังไม่เสียบยังไม่เสียบ
ยังไม่ได้ทำความสะอาดค่ะ
พร้อมฝักนะครับ
ค่ะ
ท่านนี้ใครสนใจมีเล่มเดียวอันนี้มีเล่มเดียว
มีเล่มเดียว ค่ะ
แล้วก็มี
วางก่อน
อันนี้เรียบร้อยนะฮะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ก็จะมีเล่มเล็ก
ก็จะมีเล่มเล็กอีก2เล่ม
เล่มเล็กอีก2เล่มอันนี้
นี้
1,350 บาท
1350ค่ะ
นี่เล่มเล็ก
เดี๋ยวขึ้นราคาขึ้นเบอร์ให้นะคะ
ปอกได้เหมือนกัน
เหล็กแบบเดียวกันก็คือ N695 ต้านสนิม
ปอกผลไม้ได้เหมือนกัน
ปอกได้เหมือนกัน
ครับ
ค่ะแต่ไม่ปอกขี้เกียจเก็บงานใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้เก็บอะไรเลยไม่มีรอยอะไรเลยแค่เอาผ้าเช็ดเช็ดก็หาย
อ๋อเหรอใช้เราก็ใช้น้ำยาล้างจานเหมือนเราล้างทำความสะอาดปกติเนี่ยนะคะ
ไม่ต้อง ไม่ไอ้เหล็กพวกนี้คือไม่จำเป็น
ฮะ
ก็คือ เอาผ้าเช็ด
เช็ดให้แห้ง
เช็ดให้แห้ง หรือมีกระดา
ไม่แต่ว่า
ษทิชชู่ก็เช็ดจบ
อย่างมะม่วงเนี่ย มันมีเขาเรียกนะความ
มันมียาง
ไม่ใช่มันเราก็ล้างหน่อยเถอะเพราะว่า
ก็
มันหวานไงมันก็จะ
เข้าใจ
เหนียว ถูกต้องไหม
แต่พูดถึงว่าเช็ดอย่างนี้ก็ได้แล้ว
ไม่ได้มันไม่หมด
ถ้า นี่จบไหม
ไม่จบอ่ะน่าเกลียดมากเลย
น้อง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 อย่าจับลูก มา ครับ สำหรับเล่มนี้
หมุนโชว์ก่อน
1,350 บาทเล่มเล็ก
ใบค่ะ
ใบยาว 3.5 ใบกว้าง 1 นิ้ว สันหนา 3 มิล ด้ามยาวเล่มนี้รู้สึกว่าจะ 3.5 หรือเปล่า ก่อนนะ เล่มนี้ด้ามยาว 4 ด้ามยาว 4 นิ้ว
ค่ะ
นะครับ
พร้อมซอง
พร้อมซอง
โอเคค่ะ แล้วมีอีกหนึ่งเล่ม
ครับ อีกเล่มหนึ่ง
ค่ะโชว์ก่อนแล้วก็บรรยายไปค่ะช่างอรัญค่ะ
นี่ อันนี้จะเป็นทิ้งผิว
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อนิดเดียว
ทิ้งผิวนิดนึง
ค่ะ
ใบยาว 3.5 เท่ากัน นะครับใบกว้าง 1 นิ้วเท่ากันนะครับสัน 3 มิลนะครับ ด้ามยาว 4 นิ้ว เท่ากันครับแต่ความโค้งอะไรของด้ามจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่านั้นเอง นะฮะ
ราคาก็เท่ากันค่ะ
ราคาเท่ากันใช่
ใครให้หยุดพูดคะเนี่ย
<laughs> หิวแล้วจะปอกผลไม้ต่อ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนขายของก่อนอย่าเพิ่งกิน
เอาเล่มนี้แหละปอก <laughs> โอ้
โอเคค่ะเล่มนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะคะ
หิวแล้ว ยังครับตอนนี้มีโสดอยู่สามเล่ม
มีสองเล่ม สามเล่มสามเล่มค่ะโอเคค่ะ
มีโสดอยู่3 เล่มนะครับ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะคะขึ้นราคาให้นะคะ
ท่านไหนสนใจทักมานะครับมีโสดอยู่3เล่ม
ค่ะ
นะ
ได้เลยค่ะค่ะอย่าลืมกด
อย่าลืม
อะไรนะคะน้องหลิวจะเข้าไหม
กด
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้แชร์แล้วด้วยนะคะ
โอ้ย
แล้วลูกตื่นหรือยังคะเนี่ย
ตัวแล้ว
ตื่นแล้ว
โอ้โห ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เพิ่งตื่นให ม่ๆ